ทุงนริน ทาง ปริตตานุภาโวสทารักขตุ ติ ปริตวา
รอตอนบ่ายนะจ๊ะ
นเมตังสเมตาปทาน
รอตอนบ่ายจะลงอีกที่หนึ่ง ดูก่อนรวยก่อน
ตา
เผื่อวัดกุดแห่ปล่อยมาจะซื้อไม่ได้ อันนี้เราซื้อไปก่อน
อวิคิต จิตตา
เกิดตรงกันนี่รวยรวยรวย
ปริตังพนัน
เกิดตรงกันรวย
ตุ
รอวัดกุดแห่ปล่อยมารอบบ่าย อันนี้เราปล่อยไปก่อน
สักเค กาเมจ
ถ้าวัดกุดแห่ปล่อยมาเดี๋ยวซื้อไม่ได้
รูเป กิริสิขารตเต
อันนี้เอาไปก่อนนะจ๊ะ นี่ สามตัว
จันตลิเค วิมา เน
วันนี้รวย เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้รวย
ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน
เตรียมรวย
เทหวตุ
ดูก่อนซื้อไปก่อนเลย
มิเขต
เกิดวัดกุดแห่
เต
ปล่อยมาจะซื้อไม่ได้ เพราะว่าดังที่สุดในโลก
ภุมมาจายันตุเท
หนึ่งเดียวในโลก ที่วัดกุดแห่
วาชละทละ
กุดแค่ บ้าน นานกหงส์
วิสเม
ตำบลนาทราย
ยะขกันทัพ
อำเภอพิบูลรักษ์
พนา
จังหวัดอุดรธานี หนึ่งเดียวในโลก
คา
เตรียมรวย
ติทันตาสันติเก
เตรียมรวย
ยังมุนิวรวจนัง
เกิดปล่อยมาซื้อไม่ได้ อันนี้เราซื้อไปก่อนเลย อันนี้ซื้อไปแล้วนะจ๊ะ
สาทโวเม
โทรบอก
สุนัน
น้ำ โทรบอก ไม่ออกบ้านน้ำสวยซื้อไปแล้ว
ธรรมัสสวนกาโล
ตอนบ่ายเอาลงอีก วัดกุดแห่ปล่อยมาตรงตัวไหน
ยัมปทันตา
เตรียมรวยเลย
ธรรมัสสวนกาโล
อันนี้สองตัว สถิติ
ยัมปทัน ตา
สถิติหกร้อยงวด มาแน่หนึ่งคู่สองคู่
ธรรมัสสวนกา
เตรียมรวย
โล
ลงยาวไม่ได้
ยัมปทัน
เอาเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ โชคดี
ตา
ร่ำรวย กดไลค์ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วย มีสามช่อง มีสามช่อง ช่องอแก้ว Channel อแก้วจงใจให้รวย Channel แล้วก็ช่องนี้ลงรูปไม่ได้ ช่องนี้ลงรูปไม่ได้เลย ไม่จะลงรูปอยู่หรอก เตรียมรวยเลย ตอนบ่ายจะลงอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ใครมีเงินก็ซื้อไปก่อนเลย โชคดีร่ำรวยโอเค